พี่น้อง วันนี้พี่น้อง อืม ใหญ่แห้งครับ บ่ได้ครับต้อง special แล้วครับคำนี้ หน่วยใหญ่ครับพี่น้อง ใส่สามเจียวไปเลยครับพี่น้อง พริกเกลือเจียวบวยครับพี่น้อง พลาดไปเลยครับเป็นเจียวน้ำปลาร้าพี่น้องนี่ครับ special ครับ กราบสวัสดีพี่น้องปองไปสุภูสุคนวันนี้พบกับบ่าวจักธ์มูมมามบ่าวจักธ์มูมมามแกมีเมนูมานำเสนอครับเป็นเมนู กินส้มสตรอเบอรี่น้ำจิ้มสองเจียวครับพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นเมนูครับจะเรียกว่าต่างประเทศดีหรือเปล่าครับเพราะว่าอันนี้ก็จะมา มันเข้าช่วงฤดูหนาวครับช่วงนี้มันออกอากาศหนาวขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับหลังจากที่ว่าปีใหม่มามันหนาวครับแล้วก็เลื่อยมาจนตอนนี้ครับกุมภาครับต้นกุมภาครับอากาศก็หนาวกลับมาอีกรอบหนึ่งครับมันก็เลยเฮ็ดให้สตรอเบอรี่นะครับออกครับพี่น้องก็เลยมีโอกาสได้กินสตรอเบอรี่เบิ้ลคลิปอีกคลิปหนึ่งครับ นะฮะมื้อนี้สิมากับไส้ใหญ่พี่น้องโอ้ใหญ่อีหลีครับพี่น้อง นี่ครับโอ้ยหน่วยเบิ่มเลยครับหน่วยเบิ่มเลยครับ คลิปก่อนครับจะเป็นไส้แบบมินิตุมุตะมิอุปุอิปิพี่น้องก็จะเป็นแบบไส้น่ารักน่ารักครับพี่น้องคลิปที่สองคลิปที่สองมื้อนี้สิเป็นคลิปที่ใหญ่ขึ้นมาพี่น้องเป็นหน่วยใหญ่ครับเป็นไส้ใหญ่ของ สตรอเบอรี่ครับพี่น้องใหญ่กว่านี้บ่มีอีกแล้วครับถ้ามันใหญ่กว่านี้ก็ ต้องซื้อโลละแพงแล้วครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นราคาที่เราสามารถจับต้องได้ครับพอดีครับพอดีครับ มื้อนี้ก็สิมาครับสองเจ้าพี่น้องเจ้าแรกนี่ครับเป็นเจ้าพริกเกลือพี่น้อง พริกเกลือครับกินกับสตรอเบอรี่ครับพี่น้องอ่า แล้วอย่างที่สองครับนี่ครับเป็น เจ้าน้ำปลาร้าลอยครับพี่น้องกินกับสตรอเบอรี่กันครับพี่น้อง แต่ก็พิเศษครับพี่น้องอันนี้เป็นเจ้าบวยพี่น้องอันนี้บ่าวจักซื้อมา โลนึงครับพี่น้อง น่าจะโลนึงมั้งครับพี่น้องผมซื้อมาสองถุงพี่น้อง เพิ่นก็แถมเจลบวยครับบวยสีส้มครับส้มๆเหลืองๆครับมาให้ครับอันนี้เป็นเจล special พิเศษครับพี่น้อง เจลซอยานี่ก็เฮ็ดเองครับเฮ็ดเองโดยเจนัทนุมีครับคงคอนเซ็ปต์ครับคุณภาพเต็มครกผงชูรสเต็มซอนแน่นอนพี่น้องเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับพี่น้องมาเลยกันเลยครับ มาครับพี่น้อง คำแรกครับบ่าวจักขออนุญาตเจียมครับใส่ใหญ่เลยครับพี่น้องเจียวน้ำปลาร้าลอยพี่น้องนี่ครับ อืมครับ บ่ได้เอาขวดออกด้วยครับพี่น้อง <laughs> คลิปที่แล้วมีพี่น้องทางบ้านครับมาคอมเมนต์ว่า ไอ้ไอ้ไอ้จักบ่าวจักอันอันไอ้กินแล้วได้ไอ้คือบ่เอาขวดออกครับพี่น้องมันเอาออกบ่ได้ครับพี่น้องมันค่าครับมันค่าจุก คำแรกพี่น้อง อืม เบิ่นครับพี่น้องเบิ่น เขากินหน่วยใหญ่จังซี่ครับมันก็สิได้อรรถรสครับพี่น้อง เต็มปากเต็มคำพี่น้องเขาใส่แต่ละดอกเข้าไปเนี่ยโอ้ยครับ เต็มปากเต็มคำก็แซ่บครับพี่น้อง อืม พี่น้องบางคนก็ อาจจะมักรสชาติเปรี้ยวๆพี่น้อง กินกับแจ่วพริกเกลือก็ได้ครับพี่น้องเดี๋ยวแต่ความมักความชอบพี่น้อง พี่น้องบางคนอาจจะมักแบบความสดครับ สดของสตรอเบอรี่แล้วก็กินแบบบ่ต้องใส่พริกเกลือครับกินแบบเพียวๆเลยครับกินแต่หน่วยมันก็มันก็จะออกส้มๆหวานๆครับพี่น้อง อืม ขออนุญาตคุยนะครับพี่น้องครับเนี่ย อืม มาแล้วครับพี่น้องถึงแจ่ว special ของเราครับเป็นแจ่วบ๊วยครับอืมนี่ครับ ปูๆเลยครับครับอืม และสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่ผ่านเข้ามารับชมกับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของเจ๊าะแจ๊ะ Channel ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวจักเฮ็ดคลิปต่อไปครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ให้บ่าวจักนะครับเวลาบ่าวจักลงคลิปพี่น้องจะบ่พลาดความแซ่บไปพร้อมกับบ่าวจักครับพี่น้องที่จะคลิปนี้ครับ กินสตรอเบอรี่ แจ่ว สองน้ำจิ้มพี่น้อง อืม พี่น้องท่านใดขึ้นอยากครับมีโอกาสไปเจออยู่ตลาดครับหรือว่าไปเจอแบบเวลาเราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ อยากจัดเลยครับพี่น้อง มันบ่ได้มีขายเบิดปีพี่น้องสตรอเบอรี่ถ้ามีขายก็จะอยู่ในห้างครับซึ่งมันจะแพงมากครับพี่น้อง มันก็จะเกินแบบ เกินที่เราจะเอื้อมถึงพี่น้องบางที มันก็จะเป็นทางเลือกครับพี่น้องเราอาจจะไปกินอย่างอื่นแทนก็ได้ครับพี่น้องแทนที่เราจะกินสตรอเบอรี่ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูที่มันออกอะหนาวกลับมาฟ้าวจัดพี่น้องอย่าพลาดครับพี่น้องเดี๋ยวมันจะเลยยามมันจะบ่ได้กินพี่น้อง อืม เบิ่นครับเบิ่น อืม แจ่วพริกเกลือแจ่วน้ำปลาร้านี่ครับ แซ่บทั้งสองพี่น้อง อืมหน่วยใหญ่เลยครับ อืม คุยบ่ได้ครับพี่น้องต้องโรยครับต้องโรยเองครับพี่น้องบ่ฮอดครับ <laughs> โรยเองครับ กินแบบหน่วยใหญ่สิแซ่บครับพี่น้องแซ่บอีกแบบครับพี่น้องไอ้คลิปก่อนใส่มินิก็แซ่บอีกแบบพี่น้องอันนั้นก็แซ่บ เฮาใส่แบบพริกเกลือใส่ซอสนะพี่น้องกินทีละหลายหน่วยครับแซ่บอีกแบบครับอันนี้ก็กินแบบหน่วยใหญ่ก็เต็มปากเต็มคำเลยครับทีเดียวจบครับพี่น้อง กินสตรอเบอรี่ก็บ่ได้ช่วยให้คนเนี่ยสตอหลายขึ้นนะพี่น้องมันเป็นเรื่องของผลไม้ครับบ่ได้เกี่ยวกับคนนะพี่น้อง <laughs> ขำๆพี่น้องอันนี้ขำๆ ขออนุญาตนะครับคำนี้ครับ special ครับอันนี้ ใส่สองแจ่วนะครับพี่น้องครับ พริกเกลือเข้าไปครับแล้วก็ใส่ห้วยกับแจ่วปลาร้าครับ มิกซ์ครับคำนี้มิกซ์ อืม แซ่บครับแซ่บ ผ่านครับสูตรเนี่ย อืม บ่าวจักได้มารอบนี้ครับหน่วยใหญ่สะใจอีหลีพี่น้อง ใส่ผมว่าไอ้ ใส่นี่ความใหญ่บ่าวจักว่าแบบส่ำกับขายอยู่ในห้างนะครับแต่ว่าลูกมันก็อาจจะ บ่ได้สวยส่ำในห้างแต่ว่าก็ความใหญ่ได้อยู่ครับ อืม แซ่บครับแซ่บ อืม อืมหน่วยนี้พี่น้อง ใหญ่ครับ พี่น้องท่านใดครับอยากให้บ่าวจักเฮ็ดคลิปอิหยังสู่เบิ่งก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเด้อครับพี่น้อง ถ้าบ่าวจักหาคลิปใดครับบ่าวจักจะมาจัดให้พี่น้องรับชมครับ ได้เสมอครับพี่น้อง อืมพี่น้องครับได้ตักหน่วยใหญ่โอ้ยถูกใจครับขนาดเลย อืมเต็มปากเต็มคำแต่ละหน่วยเลยครับพี่น้อง อืมพี่น้อง หน่วยนี้พี่น้องอืม ใหญ่แห้งครับ บ่ได้ครับต้อง special แล้วครับคำนี้ หน่วยใหญ่ครับพี่น้อง ใส่สามแจ่วไปเลยครับพี่น้องอืม พริกเกลือแจ่วบ๊วยครับพี่น้อง พลาดบ่ได้ครับเป็นแจ่วน้ำปลาร้าพี่น้องนี่ครับ special ครับ อืม อืม อืมพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆเลยครับ หน่วยใหญ่แห้ง อืม อืมติดหอมแดงมาครับคำนี้ อืมพี่น้องเลยมีแต่หน่วยใหญ่ครับพี่น้อง กินแบบสะใจครับ มาอีกแล้วครับพี่น้อง ใส่นี่ครับใส่จัมโบ้พี่น้องโอ้ยจัมโบ้แห้งครับ สะใจครับหน่วยนี้ครับ มันต้องโรยครับอย่างที่มันต้องโรยครับนี่ครับโรยครับโรย เพิ่มขึ้นมาครับ mix mix ครับ เจียวบวยครับเจียว เจียวบวยครับ ใส่ครับนี่ครับเจียวน้ำปลาร้าครับพี่น้องครับ เยิ้มๆครับ มาครับพี่น้องนี่ครับ special แล้วครับพี่น้องนี่ครับ ขออนุญาตโรยนะครับโรย โรยครับโรยโรยพริกเกลือครับอ่าครับ แล้วก็ต่อด้วย นี่ครับเจียวบวยพี่น้องนี่ครับ ห้วยแบบล้นๆเลยครับพี่น้อง แล้วก็มานี่ครับครับนี่ครับพี่น้อง ใส่กับเจียวน้ำปลาร้าลอยครับขออนุญาตจำ จำเยี่ยมๆนะครับพี่น้องครับนี่ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องครับที่รับชมคลิปมาจากจังหวัดไทยคลิปพี่น้องคลิปนี้ก็เดินทางจนมาฮอดคำสุดท้ายแล้วครับพี่น้องสำหรับคลิปกินส้มสตรอเบอรี่น้ำจิ้มสองเจียวพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับเอาไปเจอกันที่พี่นะครับสวัสดีครับ